นี่คือสูตรยาสมุนไพรที่หมอขาดเคยบอกไปนะ พลู ตะไคร้ เหล้าขาว แต่เพิ่มเข้าไปคือปูนขาวนะทุกคน ปูนเคี้ยวหมากนะ ไม่ใช่ปูนขาวฆ่าเชื้อนะ ปูนเคี้ยวหมาก คือแบ่งน้ำ ตะไคร้ พลูขาว พลูขาว พลูเขียวก็ได้เด้อพี่น้อง ตะไคร้ ใบพลู เหล้าขาว ปั่น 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 ป้าใส่วิธีปั่นเนาะ
จ้า
ค่ะ
มันหลายก็ตำบ่ไหว
ตำบ่ไหวก็ปั่น ไผมีเครื่องปั่นก็ปั่น ไผบ่มีเครื่องก็ตำ แล้วก็เทเหล้าขาวลงไป ให้มันคลุกคลีกันอยู่ แช่ไว้ประมาณ 10 นาที คั้นบีบเอาน้ำ แล้วบัดทีนี้เวลาผสมปูนเคี้ยวหมาก ปูนขาวเนี่ย กะแบ่งน้ำที่ได้มานั่นน่ะ เฉพาะแล้วก็มาผสม แยกเฉพาะ อย่าใส่หมดเด้อพี่น้อง
อย่าใส่น้ำเบิดทีเดียว
อย่าใส่น้ำหมดทีเดียว แบ่งออกมาก่อน
แบ่งแต่พอใส่
ป้าอธิบายค่ะ
จ้า แบ่งแต่พอใส่
นี่เจ้าของ
จ้า
แล้วก็เอาไปทา
เอาไปทา ส่วนที่เหลือก็เอาแบ่งเฮ็ดอีกบัดรุ่น จ้า
ผลปรากฏว่าแห้งเร็วบ่
แห้งเร็วคัก
แห้งเร็วคัก
แห้งเร็วคัก คันหม่องใดมันเลียบ่ถึง
<laughs> คันหม่องใดที่เลียบ่ถึง ถ้าหม่องใดที่เลียบ่ถึงแห้งเร็วคัก แต่ว่าถามว่าเลียได้บ่ กินได้บ่ กินได้ค่ะ บ่เป็นอันตรายค่ะ บ่เป็นอันตรายทั้งคนและสัตว์ สามารถกินได้ แต่ว่าถ้าเลียดูๆ มันก็สิแห้งช้า
จ้า
นะ FC ทั้งหลาย ใส่ปูนเคี้ยวหมากลงไป สุดยอดเลย แล้วก็สูตรนี้ ค่ะ สูตรนี้ก็ใส่ สูตรนี้ก็ใส่นำคนได้เด้อป้าค่ะ
จ้ะ
ใส่ ถ้าเฮาเป็นแผลเสียค่ะ ก็ใส่สูตรนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าจะใส่ก็แยกของคนละงัวในเด้อ <laughs> หากระปุกไม่ใส่ นี่เห็นแล้วนี่ เป็นหน้าตาแบบนี้ สุดยอด